นี่นี่อันสุดท้ายสุดท้ายเอ้ยสาม น้ำลายน้ำลาย
สวัสดีครับนี่ช่อง Armrocco นะครับวันนี้ผมจะมาพามากิน นี่หมากฝรั่งนะครับ ผมจะกิน สามสิบห้า อันนะครับ ให้หมด
สามสิบห้าอันไหนมีรสอะไรบ้างดูดิ โชว์โชว์ทีละแท่งหนึ่งอันมีห้าแท่งนะครับหนึ่งอันมีแค่มีห้าอันข้างใน
อะไรวะ
แท่งหนึ่งมีห้าอันเออโอเคไปเลย
ครับ
ดูกินว่าจะปากเราจะยัดได้สักเท่าไหร่ แล้วก็ลองเคี้ยวด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวช่วยแกะ
เคี้ยวด้วย ได้
อย่าผมว่าถ้าเกิดกินนี้
อุ้ยเหนียวอ่ะ
เหนียวเหรอ
เรียบเลย ยัง
หนึ่งแล้วนะครับ จะยัดได้ถึงสามสิบห้าอันหรือเปล่า
สบาย
สบายด้วย
สอง สาม สี่ ห้า
ห้า หก
แปด
เจ็ดแล้วผมว่าโคตรหวานนะ
แปด
อือหือ
เก้า
อือหือ
ครับ
สิบแล้ว
เย็นปาก
เย็นปาก สิบสองอ่ะ
หวาน
สาม สิบสี่ ไหนเอาปากหน่อยเอาปากหน่อย <laughs> ยัดยัดตอนเห็นปากเลยตอนเข้าปากเลยเท่าไหร่สิบหกแล้ววะ
เอ้ยกับคำว่าเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว น้ำลาย รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
หวานเลย
เย็นมากไหม
มา ไปเพิ่มไม่ได้แล้ว อ่ะ
อ่ะใส่ไปอีกยัดเข้าไปจนกว่าจะยัดไม่ได้ ระวังมองว่ะ
หกสิบเก้าละ
สิบเก้าแล้ว เลยสิบเก้าแล้วมั้ง เอ้ยถูกแล้วแกะก่อนชิแกะอันนั้นนะหมดยัง
เมื่อกัน
<laughs> โคตรเยอะอาปากดิอาปากโชว์ ซูมซูมเข้าไปเนี่ย โอ้โห เอาไป
โอ้ ปากไม่ร้องด้วย
เออพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
มันอะ
จะครบแล้วจะครบแล้วโอ้โหได้ต่ออยู่นะ พี่ต่ออยู่นะโอ้โหตอนนี้ เอาฝรั่งเต็มบ้านเลย น้ำลายจะไหล
อืม อ่ะ
ไหวเปล่าแกะไม่ทันแล้วเนี่ย
ไหลไหลไหล
ไหวด้วยเอาไป ต้องแกะเร็วๆนะฮะต้องแกะเร็วๆยัดเข้าไปอีกแล้ว
อ่า
เข้าไป เข้าไปแล้วตอนนี้เราจะสามสิบแล้วนะครับอีกสองอันก็สามสิบ
โอ้
นี่อันสุดท้าย
เจ็บเหงือก
แท่งสุดท้าย ได้แล้วได้แล้วสามสิบแล้วนะฮะใกล้แล้วนี่อีกห้าอันเอง เป็นเบาหวาน จะเป็นเบาหวานไปเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปคายทิ้งกัน
อืม
ได้ใกล้แล้วนะครับ
เออ
สามสามแล้วสามสามแล้ว สามสี่ เอ๊ะ นี่อันสุดท้ายสุดท้ายเอ้ยสาม น้ำลายน้ำลายไหล ไหนอ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย อ้าปากหน่อย อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย โอเคพอแล้วพอแล้วออกมาออกมาออกมาจะตาย ตายโอ้โห โอ้โห
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้น้ำ เป็นไงบ้างครับกับการเคี้ยวหมากฝรั่งสามสิบห้าอันนะครับผม
ไหนไหนดูหน่อย โอ้ยแย่
แหวะ
มีทุกสีนะฮะรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อ่อนหวานเย็นๆนะ
แล้วเคี้ยวเป็นไงเคี้ยวได้ไหม
ยากมาก
เคี้ยวยัง
ตั้งแต่ อะไรสิบห้าขึ้นอ่ะโอ้โหโคตรยากเลย
โอเค
สำหรับที่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ